สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเก็บรักษาใบกะเพรานะครับ ให้มีอายุ ยืนยาวได้นานๆ จะได้สดๆใหม่ๆนะครับ ปกติผมเลี้ยงนกหงส์หยกเนี่ยก็จะให้ซื้อกะเพรามาให้นกหงส์หยกกินนะครับ เวลาไปซื้อมาเนี่ยเราก็เก็บรักษาในตู้เย็นเนี่ยครับ บางทีก็ใส่ถุงพลาสติกมัดไว้ในช่องแช่ผัก มันก็อยู่ได้แค่คืนเดียวนะครับ อีกวันหนึ่งใบก็ร่วง ไม่ร่วงก็ใบช้ำใบเน่านะครับ ซึ่ง ทำให้สูญเสียนะครับ ผมก็เลยมีวิธีแนะนำการเก็บใบกะเพราให้มันสดใหม่อยู่ได้หลายวันนานๆ มาให้เพื่อนๆได้ แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับ เผื่อใครๆเลี้ยงนกหงส์หยก แล้วก็อยากจะได้ใบกะเพราที่สดใหม่ เพื่อที่นกหงส์หยกจะได้มีสุขภาพที่ดี เอาไว้กินมีความสุขตอนกินนะครับ นี่ครับตัวอ้วนๆสวยๆนะครับ ผมก็ซื้อให้มันกินทุกวันนะครับ วันละ 10 บาทนะครับ แต่ถ้าเราเก็บดีๆเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ 3 วันขึ้นไปนะครับ ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บรักษาใบกะเพรานะครับ ให้มันสดอยู่ได้หลายๆวันนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อกะเพรามา เวลาเราใส่ถุงพลาสติกมัดไว้นะครับ แล้วก็ใส่ในช่องแช่ผักไว้เนี่ย บางทีก็อยู่ได้แค่วันเดียวนะ คืนเดียว พอเช้ามาก็เริ่มดำใบร่วงมั่งอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆมี การเก็บรักษาที่ดีก็สามารถที่จะเก็บใบกะเพราไว้ให้นกหงส์หยกกินใหม่ๆสดๆได้หลายๆวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นแรกเนี่ยผมจะใช้ เหยือกนะครับ เป็นเหยือกน้ำเนี่ยครับ แล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไปที่ก้นเหยือกนะครับ นี่นะครับใส่น้ำเข้าไป เป็นการเก็บรักษาแบบง่ายๆครับ ถ้าใครรู้เทคนิคนี้นะครับ ก็สามารถที่จะให้กะเพราอยู่ได้นานนะครับ ผมเตรียมไว้2เหยือกนะครับ เพราะว่าเราซื้อกะเพรามา 10 บาทนะครับ อันนี้กะเพรา10 บาทนะครับ มัดละ5 บาทได้มา2มัดนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกะเพราแดงนะครับ ซึ่งนกหงส์หยกก็ค่อนข้างที่จะชอบนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ แกะหนังสติ๊กเขานะครับ ที่เขามัดอยู่เนี่ย แกะหนังสติ๊กออกนะครับ เก็บรักษาง่ายๆครับ เพียงแต่ว่าเราเอาไปแช่ในน้ำนะครับ แช่ในน้ำนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนี่ครับทำเป็น2เหยือกนะครับ ใส่กะเพราเข้าไปเอาให้เขา จมถึงน้ำเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เพื่อนๆใส่กะเพราไป2เหยือกแล้วจมถึงน้ำแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็นี่เลยครับ เอาถุงพลาสติกเนี่ยมาครอบเขาไว้เลยนะครับ ครอบไว้นะครับ นี่เอาถุงพลาสติกมาครอบไว้นะครับ ทั้ง2ใบเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาไปแช่ในช่องแช่ผักใน ตู้เย็นนะครับเดี๋ยว เราตามไปดูกันครับว่าเราจะไปแช่ยังไงเหยือกสูงๆขนาดนี้นะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆเราก็เอาไปใส่ใน นี่เลยช่องแช่ผักนะครับช่องแช่ผักที่เราจะเอา ถาดด้านบนเนี่ยออกนะครับ แล้วเราก็ใส่ เขาแช่ไปเลยนะครับ แช่ไว้อย่างนี้นะครับเอาถุงพลาสติกคลุมไว้ให้ดีนะครับ อย่างเงี้ยจะ อยู่ได้ นานขึ้นนะครับ นี่ครับ นกหงส์หยกเราจะได้มี ใบกะเพราสดๆกินตลอดนะครับนี่ครับ ทำอย่างนี้ครับง่ายๆนิดเดียวนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับถ้าเก็บแบบธรรมดานะครับใส่ถุงพลาสติกมัดไว้ก็คืนเดียวก็เน่าก็ดำใบก็ร่วงแต่อย่างเงี้ยผมว่า3วันนี้อยู่สบายๆนะครับ10 บาทนี่นกกินได้หมดพอดีนะครับได้ใบใหม่ๆสดๆนะครับสวยๆนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ